รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air นะคะรายการดีๆเพื่อสาระและเพื่อประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆกันเป็นประจำค่ะในห้วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทุกๆวันอาทิตย์นะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของบทบาทภารกิจของกรมการปกครองค่ะซึ่งเขาก็มีการ เอ็ม โอ ยู นะคะร่วมกับธนาคารอิสลามเพื่อดำเนินงานนะคะร่วมกันและเพื่อนะคะที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการนะคะในกรมการปกครองด้วยจะเป็นเรื่องราวอะไรกันนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กรมการปกครองลงนามร่วมมือโครงการสินเชื่อสวัสดิการบุคลากรกรมการปกครองวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญะโสภัต อธิบดีกรมการปกครองร่วมลงนามในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือตามโครงการสินเชื่อสวัสดิการบุคลากรกรมการปกครองระหว่างธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ณ โรงแรมอามิรอสเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์หลัก หนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการบริการทางการเงินให้กรมการปกครองโดยเป็นการลดภาระในการจัดสรรเงินทุน สอง เพื่อเป็นสวัสดิการและเป็นทางเลือกให้กับบุคลากรกรมการปกครองรวมทั้งเพื่อให้บุคลากรที่เป็นมุสลิมสามารถใช้บริการทางการเงินที่ถูกต้องตามหลักศาสนา นอกจากนี้ยังเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการดำเนินธุรกิจร่วมกันต่อไปในอนาคต อธิบดีกรมการปกครองกล่าวเพิ่มเติมว่า กรมการปกครองมีข้าราชการอยู่ทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน โดยเฉพาะบุคลากรที่เป็นมุสลิม ฐานะผู้บริหารต้องมีหน้าที่ดูแลสวัสดิการ สิทธิประโยชน์ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับข้าราชการของกรมการปกครอง
วันนี้เราได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมการปกครองค่ะร้อยตำรวจโทอาทิตย์ บุญญโสภัตนะคะท่านจะมาร่วมพูดคุยสนทนากับเราในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลนะคะต้อนรับท่านอธิบดีนะคะสวัสดีค่ะท่านขานะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คงต้องเรียนถามท่านในเรื่องของบทบาทภารกิจของกรมการปกครองกันก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้อยากให้ท่านเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ครับกรมการปกครองก็เป็นกรมที่มีบทบาทภารกิจหลักในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ เราก็ทำงานภายใต้ เรากำหนดวิสัยทัศน์ว่าเป็นองค์กรหลักในการบริหารราชการและบูรณาการงานในพื้นที่เพื่อความมั่นคงผาสุกของประชาชน ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเรามีหน้าที่หลากหลายนะครับทั้งในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยซึ่งมีกฎหมายต่างๆที่ต้องดูแลนะไม่ว่าจะเป็นพรบโรงแรมพรบอาวุธปืนเรื่องการพนันเรื่องการเรี่ยไรการค้าของเก่านะฮะเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการรักษาความมั่นคงภายในประเทศก็เรื่องของการให้สถานะกับคนต่างด้าวอะไรต่างๆนะครับการดูแลเรื่องบัตรผ่านแดนชั่วคราวการดูแลเรื่องด้านการข่าวเรื่องข่าวมั่นคงต่างๆร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการอำนวยความเป็นธรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งอะไรต่างๆซึ่งมีหน้าที่ในการที่ทั้งนายอำเภอทั้งปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็มีหน้าที่ในการหรือการควบคุมการสอบสวนคดีอาญาอะไรต่างๆเพื่อเกิดความเป็นธรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับและเรื่องของการปกครองท้องที่ก็คือการดูแลเรื่องของตำบลหมู่บ้านนะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรที่เป็นผู้ปกครองท้องที่ในการที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างภาครัฐ
ค่ะ
ที่อยู่ในภูมิภาคในการทำงานเชื่อมกับพี่น้องประชาชน นะครับรวมไปถึงเรื่องการอาสารักษาดินแดนนะครับที่มีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สองหมื่น กว่าคนทั่วประเทศในการเป็นผู้ช่วยพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในการดูแลความสงบเรียบร้อยและงานทั่วๆไปสนับสนุนงานนโยบายของรัฐบาล และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืองานในเรื่องของการ ทะเบียนนะครับทะเบียนราษฎรนะครับเรื่องบัตรประจำตัวประชาชนการแจ้งเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับการแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งย้ายที่อยู่อะไรก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่ในภารกิจที่ค่อนข้างจะเป็นภารกิจของการดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตั้งตายนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักๆตามกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของการอำนวยการและการดูแลบุคลากรของกรมการปกครองที่อยู่ใน
ค่ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศครับ
ค่ะ ท่านคะในเรื่องของกรมการปกครองนะคะในการดำเนินงานที่สนองนโยบายรัฐบาลในภาพรวมตอนนี้มีการขับเคลื่อนยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนกรมการปกครองที่เป็นเจ้าภาพตรงนี้ก็คือในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับล่างแล้วก็เรื่องของการดูแลช่วยเหลือประชาชนก็จะมีโครงการ ส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละห้าล้านนะครับที่กรมการปกครอง ต้องรับเป็นเจ้าภาพและส่งผ่านไปยังทางที่ทำการปกครองอำเภอเป็นหน่วยดำเนินการ นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งมาตรการของรัฐบาลที่ทางกรมการปกครองได้รับมาในเรื่องของ มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลโครงการตำบลละห้าล้านบาท นะครับก็เป็นการดำเนินการโดยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปร่วมกันคิดแล้วก็เสนอโครงการขึ้นมาเรียกว่าขาขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมด เจ็ดพัน สองร้อย กว่าตำบล นะครับทั่วประเทศเนี่ยก็ไป โดยคณะกรรมการหมู่บ้านก็ไปทำให้ประชาชนนั้นเสนอความต้องการแล้วก็รวบรวมมาเป็นโครงการเสนอขึ้นมาแล้วก็ผ่านมายังอำเภอแล้วก็จังหวัดนะครับแล้วส่งให้สำนักงบประมาณเขตในการที่จะพิจารณาอนุมัติซึ่งขณะนี้อนุมัติลงมาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โครงการ รวมวงเงินที่อนุมัติมาเพื่อให้ดำเนินการในพื้นที่เนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้าน
ค่ะ
นะครับณขณะนี้เรียกว่าขาลงขาลงเมื่ออนุมัติลงมาแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ ที่ทำการปกครองอำเภอโดยท่านนายอำเภอเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำในการดำเนินการตรงนี้นะครับเป็นหน่วยดำเนินการก็ต้องมีการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับตามระเบียบพัสดุหรือมีการจ้างงานในการที่จะไปทำโครงการในพื้นที่ นะครับตามโครงการที่ได้รับอนุมัติมาก็ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับว่าโครงการต่างๆก็ได้มีการขับเคลื่อนไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมของการดำเนินการของโครงการตำบลละห้าล้านบาทซึ่งขณะนี้ ลงมาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโครงการ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยพองบลงไปแล้วเนี่ยนะท่านอยากจะฝากอะไรในเรื่องของความโปร่งใสในเรื่องของการตรวจสอบ
คือ ครับในการดำเนินการเนี่ยเนื่องจากโครงการมีจำเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เจ้าที่ที่อำเภอเนี่ยต้องระดมคนมาช่วยกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ย ก็ต้องทำทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามระเบียบด้วยดังนั้นก็งานก็จะเยอะนะครับพูดถึงว่า ตอนนี้งานล้นคนคนก็จะเหนื่อยนะครับก็เห็นใจข้าราชการไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอปลัดอำเภอหน่วยงานอื่นรวมถึงเสมียนตรานะครับซึ่งมาตรการที่ทางกระทรวงมหาดไทยเองทางกรมเองก็สนับสนุนลงไปนะครับในเรื่องของการบอกว่าเวลาทำโครงการเนี่ยเราขึ้นป้ายชัดเจนนะครับว่าโครงการอะไร นะครับงบประมาณเท่าไหร่ทำที่ไหนขณะเดียวกันนั้นโครงการนี้มาจากความต้องการของประชาชนอยู่แล้วโดยคณะกรรมการหมู่บ้านก็ให้ตั้งพี่น้องประชาชนด้วยอย่างน้อยสองคนเนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการตรวจการจ้างตรวจรับด้วยก็จะเป็นการประกันในความโปร่งใสนะครับขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานก็อาศัยเครือข่ายประชารัฐก็คือทุกภาคส่วนมันมีส่วนร่วมในการช่วยกันทำงาน ที่สำคัญก็คือมีหน่วยงานอิสระนะครับเช่นปปชสตงลงไปช่วยติดตามและช่วยให้คำแนะนำก็เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายนะครับในระดับจังหวัดก็มีท่านผู้ว่าในระดับอำเภอก็มีนายอำเภอและที่ทำการปกครองอำเภอเป็นหน่วยดำเนินการนะครับในการที่จะจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ดำเนินการตามโครงการให้แล้วเสร็จ เมื่อแล้วเสร็จแล้วก็มีการตรวจรับเบิกจ่าย ก็ทุกขั้นตอนก็ขอให้ดำเนินการให้ครบถ้วนแล้วก็ ดำเนินการตามมาตรการแนวทางที่ทางกระทรวงและกรมได้แจ้งไว้นะครับมันก็จะเกิดความโปร่งใสและผลประโยชน์สูงสุดก็จะตกกับพี่น้องประชาชนก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับช่วยติดตามช่วยกันมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการในรูปแบบของการร่วมคิดร่วมตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นอะไรที่ไม่ดี หรือขั้นตอนมันอาจจะ เกิดความสงสัยก็ขอให้ได้แจ้งท่านนายอำเภอหรือแจ้งมายังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ลงไปตรวจสอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานแล้วว่าถ้าพี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วมนะครับมาร่วมเป็นกรรมการตรวจการจ้างด้วยกรรมการตรวจรับพัสดุ
ค่ะ
นะครับหรือมาร่วมทำงานกับภาครัฐด้วยแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องความ โปร่งใสเนี่ยก็จะมีตามมาขณะเดียวกันเมื่อมีส่วนร่วมมากการความโปร่งใสมีและประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนช่วยกัน สอดส่องดูแลแล้วก็ให้กำลังใจ เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยครับขอบคุณครับ
ผู้ชมคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ตำบลละห้าล้านบาทลงไปแล้วพี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วมนะคะในการขับเคลื่อนแล้วก็ที่สำคัญต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสนะคะช่วยทำงานกับทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอธิบดีกรมการปกครองค่ะร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัตที่ท่านสละเวลาอันมีค่ามาร่วมพูดคุยแล้วก็ ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงนี้กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ